สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมพี่อ้วนในช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาตั้งเตานะครับ แล้วก็ใส่ฟืน เตาไส้รูแก๊ส เข้าข้างในนะครับ แล้วก็แบบถอดได้นะครับ ตั้งยังไงฮะ นี่ครับ เตา ไส้แบบถอดได้ของเรานะครับ แล้วก็ แก๊ส รูแก๊สจะทะลุเข้าไปข้างในนะครับรูแก๊สในตัวนะครับ แบบรูแก๊สในตัวนะครับนะตัวนี้เราจะมาตั้งให้ดูว่า เราตั้งกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเตรียมเตานะครับ เตรียมเตาก็เป็นเตาทั่วไปนะ อันนี้ผมใช้ถังน้ำยาแอร์นะครับ มาตัดข้างบนนะครับ แล้วก็ ตัดช่องให้พอดี4 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นก็ล้อมรอบด้วยดินทั่วไปนะครับ แล้วก็ เอาเซรามิกไฟเบอร์นะครับ รองไว้ก่อนนะครับนะ แล้วเราก็จะเอาถังนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเราขึ้นนะครับนะ แล้วเอาถังแล้วก็ให้รู ของถังนะตรงกับ ปล่องข้างล่างนะครับ นี่ครับผม เราเอา เตาเราถังขึ้นบนเตาแล้วนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเราปล่อยไว้ให้รูนะครับ รูตรงกับข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ผมจะไม่ใช้โคนนะผมจะใช้ แผ่นเซรามิกไฟเบอร์นะครับ มาวางไว้ นะครับ ตรงปากรูนะครับ นะเพื่อรองรับไม่ให้ แก๊สรั่วออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีมากเลยนะครับ นะดีกว่าเอาดินโคลนปิดนะครับ นะ เดี๋ยวตัวต่อไปนะมันตัวนี้มันผุแล้วนะฮะ ตัวต่อไปผมจะพัฒนา ตรงฝาถังด้วยนะครับ จะให้มี เหมือนด้านล่างนะครับ แต่ตัวนี้เป็น ตัวทดลองอยู่นะใช้ได้ดีนะฮะเนี่ยเตาจะ ไส้ตัวนี้ก็จะพังแล้วนะฮะ ถ้าตัวนี้พังนะผมก็จะทำข้างล่างเหมือนเดิมแต่ว่าข้างบนจะทำตัวรองรับฝาแล้วก็เอาเซรามิกไฟเบอร์ใส่นะครับ ทีนี้เราก็จะไม่ต้องหาดินโคลนมาอุดมันอีกแล้วนะครับ มาตอนขั้นตอนต่อไปของเรานะครับ ก็คือ เมื่อเราตั้งเตาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาแกนกลางมาใส่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชม เราก็จะเอาแกนกลางมาเสียบครับ นี่ครับ เสียบไปในช่องนั้นนะครับนะ แล้วก็สำรวจครับโยกโยกไหม โยกโยกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว แผ่นเซรามิกไฟเบอร์ของเราจะเป็นตัวรับ ควันนะครับไม่ให้ออกไปจากที่เราไม่ต้องการนะควันก็จะ ลอดรูที่เราต้องการอย่างเดียวนะครับ นี่เริ่มจะแตกแล้วแล้วนะครับตัวนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ นำไม้ลงเลยครับ นะ ไม้เราก็เตรียมไว้แล้วครับโน่น นะครับ เดี๋ยวเราเอาไม้เต็มแล้ว จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า ยังไงส่วนเอาไม้ลงนะครับก็แล้วแต่คนเลยครับส่วนตะอ้วนก็คือ ใส่ตามใจชอบนะครับเหมือนถังนี้นะเต็มแล้วนะครับมอกกอกแล้วนะครับ นะ แต่มันจะมีเทคนิคนะครับเมื่อใส่ประมาณถึงครึ่งถังนะครับ เราจะต้องเอาฝา มาวัดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โอเคครับตัดไปตอนที่เราเอาฝามาวัดเลยครับ ครับผม เมื่อไม้ถึงข้อแรกนะครับนะข้อแรกของถังนะครับมันจะเป็นกันอยู่นะครับ ข้อแรกนู้นนะประมาณนะฮะ เราก็จะเอา ฝาถังมาเทียบกันครับนะ ฝาถังใส่ไปนะครับ ใส่ไปเลย ถูกลายจะเห็นว่า มันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงเราก็ดันเอาครับ ดันเอาเลยครับ เพราะมันยังน้อยไม้ยังน้อยอยู่นะครับ เนี่ย มันไม่ตรงนะครับแล้วก็ ดัดใหม่ครับดัดใหม่ ดัดฝาให้มันปิดได้นะครับเนี่ย เราก็เล็งฝาให้ปิดได้ โอเค อยู่หรือยังนะครับอยู่หรือยัง อยู่แล้วนะครับเราก็ ใส่ไม้เพิ่มนะครับ ใส่ไม้เพิ่มนะ เดี๋ยว เมื่ออีกข้อหนึ่งเราก็ทำอีกเช่นเคยนะครับ ครับไม้ก็ถึงขีดที่2แล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการเอาฝามาวัดอีกครับ ครับผมก็แก้ไขให้มัน พอดีแล้วนะครับ พอดีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่ไม้ให้เต็มได้เลยครับ พอเราก็แก้แล้ว มาถึงขนาดนี้แล้วไม่ไปแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวเราไม้เต็มแล้วเรามาปิดฝากันครับผม ครับท่านผู้ชมไม้ก็เต็มถังแล้วนะครับเราก็ ดำเนินการปิดถังครับทีนี้ เหมือนกันครับเหมือนเดิมเลย มาถึงขั้นนี้แล้วก็โอเคเหมือนเดิมทุก ประการนะครับคือปิดฝาแล้วก็ล็อก นะครับล็อกแล้วก็ ขันประกับนะครับ แล้วก็เอาดินนะครับปิดไว้ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ดัดแปลงนะครับทำตัวล็อกไว้ด้านบนนะครับก็เลยต้อง ใช้ดินเหนียวปิดอยู่นะครับนะ เดี๋ยวตัวต่อไปตัวพัฒนาตะอ้วนจะทำ บ่าล็อกนะครับแล้วก็จะใช้เซรามิกไฟเบอร์อัดไว้นะครับ เราไม่ต้องใช้ดินเหนียวอีกต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ยังต้องใช้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาไปปิดทั้งสองถังก่อนครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที เรียบร้อยครับล็อกแล้วนะครับนี่ แล้วก็ มุงก็ ดีมากเลยครับ ล็อกไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่เอาโคลนมาโปะครับตรงนี้ นะโคลนมาโปะ ตัวนี้ก็ล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองครับเราจะไม่เผานะครับ ตอนบ่ายแบบนี้เราจะไม่เผานะครับ เพราะว่าถ้าจะเสร็จเอาหนึ่งก็ประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ เหนื่อยนะครับเราจะเผานะครับตอนเช้าๆนะครับ เราจะมาควรโปะตอนเช้าแล้วก็เผากันนะครับ เพราะว่านะครับ บ่ายๆนี้กว่าจะเสร็จนะครับมันจะค่ำจะมืดนะครับ มันจะยุ่งยากนะครับเวลาทำมาหากินเขาเรียกว่าอะไร กินแรงกินง่ายนะครับเวลากินข้าวเย็นนะครับ เวลาพักผ่อนของเรานะครับนะ ฉะนั้นพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะเอาโคลนมาโปะนะครับแล้วก็จะเผา นะครับ เผาก็ นะครับเตา จรวดนะครับน้ำมันของเราเหมือนเดิมครับนะ นี่ครับพรุ่งนี้นะครับเราจะมาเผานะครับ ท่านผู้ชมครับ เริ่มติดเตาแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ติดเตาสายหน่อยนะครับเพราะว่า ดินที่เราจะเอามาอุดด้านบนเนี่ยครับมันแห้งครับ นะครับดินในกระสอบตรงนั้นนะครับมันแห้งนะครับผมก็เลยต้อง เอาแช่น้ำไว้2 ชั่วโมงครับกว่าจะได้อุดกว่าจะได้ จุดเตาก็สายแล้วครับนะครับ2 โมงแล้วนะครับ2 โมงแล้วนะครับ ก็นับว่า เริ่มจุด2 โมงแล้วไงครับผม เริ่มจุด2 โมงนะครับก็ นี่ครับตอน10 โมงเนาะ ก็มีการติดแล้วครับนะก็คือเราก็จะปล่อยให้น้ำมันหมดถังนี้ก็ ปล่อยแล้วครับ นะ ฝนก็นะครับ ตกลงมานะครับ ก็เรียกว่าตกลิ้นนะตกลิ้นนะ ตกปล่อยๆภาษาไทยตกปล่อยๆเนาะบ้านผมเรียกมันตกลิ้นนะ เรื่อยๆนะไม้ก็เปียกเมิดนะครับ บรรยากาศน่านอนครับแต่นอนไม่ได้ครับต้องทำงานนะครับ ถ่าน ยังไม่มีให้ลูกค้าเลยลูกค้าบ่นอยู่นะ พี่ทองสาก็บ่นแล้วนะครับเอ้ยบางอ้วนมันขึ้นนานเอามาให้ก็แท้ก็ว่ามีย่างไก่เนี่ยมันว่า เดี๋ยวครับพี่ทองสานะครับเดี๋ยวรีบ จัดการให้นะครับร้านที่พี่ทองสานะครับ อยู่ที่ บ้านทลาดนะครับแถวบ้านทลาดแถว เขียงเนื้อแม่สมานนะครับติดกันเลยนะครับอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ เยื้องๆกับ ตลาดนัด เสียป้อมนะครับตลาดนัดเสียป้อมก็อยู่แถวสี่แยกนะครับ บ้านทลาดนะครับแยกเข้าฝั่งแดงนะครับเยื้องๆกับรวมชัยอรวมชัยนะครับ นะใครผ่านไปผ่านมา อุดหนุน ร้าน ส้มตำไก่ย่างพี่ทองสาได้นะครับอร่อยนะครับร้านนี้ส้มตำเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับไก่ย่างก็อร่อยนะครับ ก็ โฆษณาให้แกหน่อยครับแกเป็นลูกค้า นะแกอุตส่าห์รอทานเรานะ แกก็ใช้ที่อื่นด้วยแหละแต่ว่า ตาอ้วนเมื่อไรมึงจะได้มาเสนอคุณแล้วไม่มาส่งสักทีเขาบอกนะ เดี๋ยวตาอ้วนรีบจัดการให้นะพี่ทองสานะ โอเคครับเดี๋ยว เรารอไปดูว่าตอนเอา อันนี้ออกแล้วจะเป็นยังไง ครับผมนี่ก็เวลาเที่ยงพอดีครับ โอ้โหสุดยอดครับอากาศฝนลินๆครับ นะ ติดแล้วนะครับเตาติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับเห็นว่าจะ เหลือน้ำมันไฟมันยังลุกอยู่ที่ในกระบอกก็เลย ยังไม่เอาออกครับก็เลย แต่ติดแล้วล่ะครับ สบายใจได้นะครับเอา พัดลมออกแล้วนะครับ ติดแล้วฮะ เตาหนึ่งเตาสองติดใกล้เคียงกันครับเวลาใกล้เคียงกัน นะครับเทคนิคก็คือนะครับอย่าไปเลี้ยงไฟเหมือนพี่อ้วนนะครับก็คือหยอดไปทีละนิดนะครับ หยอดไปหยอดไปหยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ติดเองนะครับเพราะว่า ของพวกนี้นะครับมันเร่งมากๆมันไม่ติดนะครับคืออุณหภูมิมัน ข้างในมันคงที่นะแต่ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆครับ มันก็ติดของมันนะครับ เนี่ย ครับท่านผู้ชม เมื่อเตาของเรานะครับ ใกล้จะดับแล้วครับตอนนี้มันติดแล้วนะครับแต่มันรอเวลาที่จะดับนะครับ ก็คือ เราจะต้องไล่แก๊สครับ ไล่แก๊สก็คือ เพิ่มความร้อนเข้าไปเพื่อให้ข้างในน่ะ เพิ่มความร้อนแล้วก็ ดันแก๊ส เพื่อไปเผาไหม้ ไม้ข้างในให้มันเป็นถ่านทั้งหมดนะครับ โดยการใช้ ท่อนฟืนนะครับขนาด นี้เลยนะครับ นี่เลย ท่อนฟืนนะครับเตรียมไว้สัก 3-4 อันต่อรอบนะครับ ต้องเตรียมไว้หน่อยนะครับ3 ถึง 3 อันก็พอครับ3 อันนะครับ วิธีการก็คือ นี่นะครับใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลยเนี่ยปึ๊บ จะเห็นว่า มันจะ มีไฟพุ่งๆมานะครับก็คือ เขาจะติดไฟแล้วก็ไปไล่แก๊สข้างในนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องไล่แก๊สอีกทีเหมือนกันครับเนี่ย นี่ก็จะไล่ใส่ไปเลยครับ นั่นครับ
เอาฟืนลงจากร้อยเบะเด้อ
นี่ครับ
ยินบ่
ก็ไล่แก๊สนะครับไล่แก๊สไปเรื่อยๆนะครับ2 ท่อนก็พอแล้วครับเนี่ย นะครับเห็นไหมครับตัวนั้นพุ่งเยอะเลยครับตัวนี้ก็พุ่งขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ เมื่อไล่แก๊สเสร็จเราก็ รอให้เขาดับแล้วก็เราก็จะปิดเตานะครับ หลังจากเช้าวันฝนตกครับก็ เตาของเราก็ เย็นเรียบร้อยครับเย็นแล้วนะครับ ไฟดับหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูถังกันครับผม นี่ครับถังแรกครับถังแรก มันยอบลงไปน้อยๆเนาะผมคิดว่าข้างล่างเนี่ยมันอาจจะไม่มีส่วนที่ยัง ไม่ไหม้อยู่ครับถ้ามันยอบลงไปแค่นี้เนาะ โอเคนะครับถ่านก็ ดีนะครับเนี่ย ไม้ยางนา นะครับ ไม้ยางนา ไม่ดีอย่างนึงครับเปลือกมันเยอะครับเปลือกมันหนามาก นะครับเปลือกมันหนามากส่วนมากเป็นเปลือกหมดดูเปลือก โอเคถังที่หนึ่งผ่านไป ถังที่สอง ถังที่สองก็ ย่อมลงไปไม่เยอะอีกแล้ว ย่อมลงไปไม่เยอะอีกแล้ว นะนี่แม่ไม่ยังไงมันจะแตกครับ มันไม่จะแตกหรอกมันเปลือกมันเยอะ มันเป็นไม้หมากครับ มันจะแตกประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเรามาเทดูครับเรามาเทดูกันเลย จะเทถังที่หนึ่งครับ ถังที่หนึ่ง ผมว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่สุกอยู่แน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม นี่ครับสภาพถ่านถังแรกครับ ก็สวยงามดีเนาะสวยงามตอน นี่คืออันที่ไม่เป็นถ่านครับก็ เยอะเหมือนกันครับเยอะเหมือนกันจะแยกออกไว้ครับ พวกนี้ไม่ขายให้ลูกค้านะครับอันนี้ต้องกรอกไปส่งที่ทองสานะ กรอกไปส่งที่ทองสานะครับ ช่วงไม่เป็นถ่านก็แยกไว้ครับ นะครับถ่านของเรานะครับ มันจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ บางคนบอกว่าทำไม มันละเอียดจังเลยว่าแต่มันบ่ได้ละเอียดเนาะมันเป็นก้อนไผ่ก้อนมันอยู่นะครับ มันแต่ว่ามันเล็กนะครับมันไม่ได้ก้อนใหญ่นะครับ เพราะเตาแบบเตาซุปเปอร์ซันนี่มันก็จะ ถ่านก้อนไม่ใหญ่นะครับถ้าก้อนใหญ่มันก็จะเผาไม่ไหม้นะครับ มันก็จะเป็นถ่านก้อนเล็กๆอย่างนี้แหละครับ นะครับ แต่มันไม่ได้ละเอียดมันไม่มุนอุ้ยปุ้ยนะครับ เราก็จะใส่อย่างนี้ไปให้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ มันอาจจะแตกออกบ้างนะครับนะ อย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้นะครับมันแตกออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ได้มุนนะครับมันบ่มุนนะครับมันบ่ได้มุนนะครับ เป็นคนไปจับดูเอามาคือมุนใช่ป่ะมันเป็นก้อนเล็กๆครับ มุนคือมุนอุ้ยปุ้ยนะครับมุนอุ้ยปุ้ยเป็นอย่างงู้นนะครับนะครับนะมันก็ อย่างที่ว่านะครับ เราก็ เอาไปเสนอแล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับถ่านแต่ว่าบอกว่าถ่านซุปเปอร์ซันเนี่ย ติดไฟดีนะครับนะ ไฟกล้านะครับนะ เดี๋ยวอีกถังนึงนะครับเดี๋ยวเรากรอกกระสอบก่อนครับถังนี้ เดี๋ยวถ่ายอีกถังหนึ่งให้ดูครับ
เมื่อพูดอย่างนั้นเธอก็คว้าแขนของเย่เฉินอย่างรวดเร็วพลางพูดว่า
ครับผมนี่ก็
พี่เย่เฉินเข้ามานั่งก่อนนะรอฉันแป๊บฉันขอแต่งหน้าสักหน่อยแล้วไปกันเลย
ถ่านของเราครับ ถ่านของเราถังที่สองครับรู้สึกว่าจะเป็นถ่าน
เมื่อเห็นเย่เฉินเดินเข้ามาพร้อมประตูปิดลงเฉินโต้วก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำด้วยเสียงต่ำแหม
หมดเลยครับ ดีมากเลยนะฮะเป็นถ่านหมดเลยนะครับ
เห็นผู้ชายดีกว่า
โอเค นะครับเดี๋ยวเราก็จะกรอกถุงนะครับ
หลังจากพูดจบหล่อนก็ลากกระเป๋าเดินทางและกระสอบลงไว้ตามลำพัง
ไอ้ตัวนั้นได้ กระสอบกว่าๆครับ
ภายในห้องฝึกเห็นเย่
ตอนนี้ก็คงจะได้เท่ากันครับ
เฉิน ลงบนโซฟาพร้อม ว่า พี่เย่
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่
ทีเดี๋ยว
รับชมมาถึงตอนนี้นะครับนะ
เสร็จก็วิ่งเข้าห้อง
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ
ออกมาแล้วโทรหา
ตอนนี้เรากำลังจะเข้า 1,000 Subscribe นะครับ
หรือยัง
ฉะนั้นฝากคนช่วยๆกันหน่อยครับ
ชิวอี้แต่ง
ปุ่มข้างล่างมีนะครับ
ออกจากห้องไปพร้อมกับเธอ
ช่วยกด sub ให้หน่อยนะครับ ใกล้ถึง 1,000 แล้วนะครับ
การไปรับปู่ชิวอี้ เมื่อวาน
โอเคครับ วันนี้ก็
ถ่ายถ้วยเปิดความ
ลาท่านผู้ชมไปกับภาพถ่าน
ยนต์หลายคันขับ
ถังที่2นี้ครับผม
บินของสนามบินแล้ว กำลังรอเครื่องบิน
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันครับสวัสดีครับ
หลิงว่านจึงลงจอด เมื่อถึงเวลา 10:40 น.